สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับนิทานขำขันคลายเครียด เรื่อง เงินทองย้ายที่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านสมัยโบราณหลายหลัง และท้ายสุดเป็นหมู่บ้านของตายาย ซึ่งเป็นคนยากจน เช้าแกก็ออกไปหาผักหาปลาเอามาเป็นอาหารกินกัน ส่วนตอนเย็นตากับยายก็ออกไปหาฟืนในป่า มีอยู่วันหนึ่งตากับยายออกไปหาฟืนในป่า ระหว่าง นั้นเอง ตาตัดกิ่งไม้แห้งๆอยู่ ยายได้เหลือบไปมองเห็น อุ้ย อะไรนะ นี่มันเปลวไฟเหลืองๆอลามลุกออกมาจากใต้ดินเหรอเนี่ย ใช่แล้ว สมัยโบราณเขาบอกว่าต้องเอาผ้าขาวม้า เหวี่ยงเข้าไปที่เปลวไฟนั้น แล้วเปลวไฟนั้นก็จะละลายกลายเป็นทองหล่นมาที่ผ้าขาวม้า ว่าแล้ว ยายก็ เดินปีไปหาตาแล้วกระตุกผ้าขาวม้าของตาปรึด
อุ้ย แกกระตุกของฉันทำไม ฉันแทบล้มเนี่ย
นะคะ ขอแป๊บนึง นะยายเดี๋ยวยายจะไปเอา ทองมาให้
ทองอะไรของแก
น่าเดี๋ยวแกดูฉันเอาผ้าขาวม้าเหวี่ยงไป ระหว่างที่เหวี่ยงไปนั่นแหละครับโอ้โห ทองที่จะหลุดลอยออกไป หล่นมาที่ ผ้าขาวม้าของตา เป็นทองเหลืองอารามเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ตากับยายเห็นเข้าตากับยายก็ดีใจ ต่างคนก็ต่างยกมือไหว้แล้วก็เก็บทองในผ้าขาวม้าเอาเก็บเอาไป พอหลังจากนั้นมาตากับยายก็มีอันจะกินมีฐานะที่ดีขึ้น ชาวบ้านสงสัย ก็เลยเข้ามาถาม ตากับยาย ว่าทำอะไรกันหรอทำงานอะไรทำไมถึงรวยแบบนี้ ส่วนตากับยายเขาก็ไม่ปิดบัง ตาเขาก็เลยพูดว่า
วันนั้นนะข้าไปตัดกิ่งไม้ในป่า ข้าเจอเปลวไฟลุกข้าก็เลยเอาผ้าขาวม้าเหวี่ยงเข้าไปที่เปลวไฟ หลังจากนั้นเองมันก็กลายเป็นทอง กองอยู่ที่ผ้าขาวม้าของข้า เรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละ
ว่าแล้วชาวบ้าน นับจากนั้นมาเฝ้า พกแต่ผ้าขาวม้ากันทุกคน เฝ้าดูว่าจะมีเปลวไฟลุกตอนหัวค่ำไหม ก็ยังไม่เห็นนะครับ ไม่มี รอมาเป็นเดือนๆแล้ว จนกระทั่ง มีชายคนหนึ่งเห็นมดตะนอยไต่ตามต้นไม้ บริเวณข้างบ้านของเขา เพราะเขากลัวจะมดตะนอยขึ้นบ้านเขา เขาก็เลยเอาไฟหรือว่าขี้ไต้ จุดอยู่ตรงโคนต้นไม้ เป็นดวงๆ เพื่อไล่มดไม่ให้เข้าไปที่บ้านของเขา จากนั้น ชายคนอีกคนหนึ่งได้เหลือบไปเห็นเปลวไฟเข้า
เอ้ย ฉันเห็นเปลวไฟแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวฉันต้องเอาผ้าขาวม้าไปเหวี่ยง โอ้ แต่อยู่ไกลเหลือเกิน ไม่เป็นไร ฉันวิ่งแล้ว วิ่งไป 4 คูณ 100 เลย วิ่งไปเหนื่อยไป วิ่งไปเหนื่อยไป เขาเหนื่อยจนแทบจะหอบ พอเขาถึงที่ เขาก็เหวี่ยงผ้าขาวม้าเข้าไปที่เปลวไฟ
ปรากฏว่า ระหว่างที่เหวี่ยงไปที่เปลวไฟ ไม่ใช่เปลวไฟทองซะแล้ว มันเปลวไฟไล่มดหรือเปลวไฟขี้ไต้นั่นเอง ปรากฏว่าผ้าขาวม้าของเขาไหม้หมดเลยครับ ฮ่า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  นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรพิจารณาไตร่ตรองซะก่อนจะทำอะไรนะครับ โอเค เป็นเรื่องราวสั้นๆ คลายเครียดกันนิดหน่อยนะครับ ครับ สวัสดีครับ